สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะกลับมาพบมาพ้อกับหนุ่มโชคพารวยหวยปลดหนี้คือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤษภาคม สองห้าหกหกเนาะครับเนาะ ฮานอยมื้อนี้นะครับเนาะเฮาก็ไปเบิ่งกันว่ามีตัวใดเนี่ยนะครับเนาะฮานอยมื้อนี้เป็นฮานอยมัดรวมฮานอยมัดรวมนะครับเนาะทุกมื้อนี้หนุ่มโชคให้ฮานอยมัดรวมนะครับเด้อบ่ให้สามน้อยแล้ว เข้าฮานอยไปเลยเนาะเริ่มจากเฉพาะกิจ กาชาดพิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะครับ เล่นได้หาน้อยนะครับเด้อเอาไปเล่นได้หาน้อยมัดรวมนะครับเด้อครับผมน้อยแรกไอไปเบิ่งนะครับเด้อว่ามีตัวใดแน่ ตัว แรกของอันจับคู่นะครับเนาะตัวจอก็จอให้เจ็ดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสอง สองเก้า เก้าสาม สามศูนย์ ศูนย์สี่ สี่เจ็ด เจ็ดเก้า สามหนึ่ง ศูนย์แปด แล้วก็สี่สองนะครับเนาะวิ่งรูดวิ่งรูดนุ่มโชคให้ไปที่ ศูนย์เจ็ดแปด นะครับเด้อให้สามตัวว่างสามตัวคือเก่าศูนย์เจ็ดแปด วงกลมไปที่เจ็ดกับแปดเด้อครับเด้อวงกลมเจ็ดกับแปด สองตัวมื้อนี้เด่นให้เจ็ดและแปดนะครับเนาะ วิ่งรูดมักสายวิ่งสายรูดก็เข้าทุกมือครับเมื่อวานนี่ก็เข้าบักคักเลยสองกับสามกับห้าสุดยอดเลยเมื่อวานนี้ สายวิ่งสายรูดได้เป็นตาได้ครับเด้อเมื่อวานนี้เนาะ ผู้ใดมักสายวิ่งสายรูดแต่ว่าตัวจอบ่บ่ปานใดครับเมื่อวานนี้ตอนสายวิ่งสายรูดเข้าคักเข้าแน่ ห้า สอง สามสุดยอดเลยครับผมเด่นสุดของ วิ่งรูดก็มีเจ็ดกับแปดนะครับเด้อเด่นสุดเลขจะจับคู่สองตัวก็มีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดแล้วก็เจ็ดแปดด้วยครับเด้อ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดเด่นสุดแล้วก็เจ็ดแปดได้มาได้ตลอดเวลานะครับเนาะเด่นสุดเขาดีเขาดีทุกครั้งเลยครับเด้อเลขเด่นสุดของหนุ่มโชคนะครับเนาะครับผมไปเบิ้งเลขสามตัวตรงนะครับเด้อสามตัวตรงก็มีศูนย์เจ็ดแปดนะครับเนาะศูนย์เจ็ดแปด สามตัวตรงฟันขาดไปเลยให้ศูนย์เจ็ดแปด ขาดไปเลยนะครับเด้อสามตัว กับเขาดูคือกันเด้อมาได้คือกันครับผมสามตัวของหนุ่มโชคนะครับเนาะครับผมมุมสูงนะครับเด้อแคปหน้าจอครับผมมุมสูงแคปหน้าจอโอเค มุมสูงแคปหน้าจอนะครับ มุมสูงแคปหน้าจอไปกันแบบไวๆแบบเรียลไทม์ด้วยนะครับเนาะไปกันแบบ ไวๆเลยครับผม เอาไปเบิ่งจับคู่เด้อเน้นให้ตัวใดตัวเน้นจับคู่ของมื้อนี้นะครับเนาะวันที่ยี่สิบ พฤษภาคมสองห้าหกนะครับเนาะจับคู่กะจับคู่ให้เจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดสอง สามศูนย์ ศูนย์สี่ สี่เจ็ด เจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์แปดด้วยครับเด้อนี่คือตัวตัวจับคู่ตัวเจาะเน้นให้วงให้นะครับเนาะวงให้ตัวใดก็ออกตัวนั้นนะครับเลขหนุ่มโชคนะครับเนาะวงให้ตัวใดออกตัวนั้นบ่พลาดนะครับผม มากลับมาคือเก่าครับกลับมาเฮ็ดเลขคือเก่าครับผม จากที่หายไปหลายเดือนนะครับเด้อมีปัญหา ทางเทคนิคนิดนึงครับผมก็เลย ออกมาตั้งเองนะครับเด้อบ่มีผู้จัดการบ่มีเจ้าของบ่มี เพื่อนร่วมหุ้นแล้วครับมีเป็นตัวของเจ้าของเองครับผมหนุ่มโชคกลับมาคือเก่าแล้วพี่น้อง จังได๋ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผม จังได๋ก็ เข้ามาติดตามนะครับเนาะเลขแตกคือเก่าครับแตกทุกมือครับผมน้อยหนุ่มโชคนะครับเด้อจังได๋ก็ฝาก นะครับผมเอาครับผมแคปหน้าจอครับมุมสูงนะครับเด้อแคปหน้าจอ ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ตัวตัวเด่น จับคู่สองตัวเนาะสองตัวก็มีเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสามศูนย์ศูนย์สี่สี่เจ็ด เจ็ดเก้า ศูนย์แปดแล้วก็เด่นสุดก็มีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็เจ็ดแปดนะครับเนาะ วิ่งรูดก็ เจ็ดกับแปดเนาะให้มาสามตัวสามตัวนี้ต้องเข่า เข่าทุกตัวนะครับเด้อสามตัวเข่าตลอดครับวิ่งรูดนี่บ่บ่พลาดจักมือครับวิ่งรูดเข่าทุกมือเลยวิ่งรูด เอาแต่วิ่งกระรูดเอานี้มาหมดครับหมู่บ้านผมผมก็ได้หลากหลายเลยวิ่งรูดก็ได้นะครับเนาะสามตัวก็สามตัวตรงศูนย์เจ็ดแปดฟันขาดไปเลยนะครับเนาะ ฮานอยเล่นได้หานอยนะครับเด้อฮานอยมัดร่วม เริ่มจากน้อยเฉพาะกิจพีละเขาปังๆเลยน้อยนำโชค น้อยเฉพาะกิจน้อยกาชาดก็เข้าไปเมื่อวานนี่ก็โอ้สุดยอดเลยครับผม ครับผมเอาแคปหน้าจอมุมสูงนะครับเด้อแคปหน้าจอมุมสูงจังไดก็ พิจารณานะครับเด้อพิจารณาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดมันสิแตกคือเก่าบ่สิแตกอีกบ่จังไดก็ ติดตามนะครับเนาะพี่น้องฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นำแน่เข้ากลุ่มนะครับเด้อเข้ากลุ่มไผอยากเข้ากลุ่มก็ทักมาหานำโชค ทักมาหานำโชคก็ N U M C H O K E หนุ่มโชคแปดแปดแปดตามตัวเด้อครับเด้อ ไอ ดี ไลน์ก็ตามนั้นนะครับ N U M หนุ่มโชค C C H O K E แปดแปดแปดหนุ่มโชคแปดแปดแปดครับผมภาษาอังกฤษ N U M C H O K E แปดแปดแปดครับผม แอดแอดไลน์แล้วก็ทักมาเลยครับผม จะได้เข้ากลุ่มจะได้เลข คัดๆเน้นๆให้นะครับเนาะเข้ากลุ่มกัน คือเก่าแล้วครับผม โอเคครับพี่น้อง จังใดก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามน้องแน่เลขหนุ่มโชค ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะสำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ หลังจากหวยฮานอยออกวันที่ยี่สิบมื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์หวยฮานอยออกพ้อกันอีกว่า มันสิออกตัวใดสิแตกตัวใดนะครับเนาะจังใดก็มาติดตามกันเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่า เลขเขาสิเข้าคือเก่าบ่ก็เข้าคือเก่าครับเฮ็ดมาตลอดเฮ็ดมาตลอดเพียงแต่ผมบ่ได้ไลฟ์สดซื่อๆเพราะผมช่วงนั้นอยู่ในติดติดอยู่ในไอ้นี่อยู่เจ้าของเขาบ่บ่ให้ไลฟ์บัดนี้ก็เลยตอนนี้ออกแยกวงแล้วออกวงของเจ้าของเลย ก็เลยออกจาก จากหุ้นส่วนแล้วเนาะหุ้นส่วนแล้วก็เลย เฮ็ดคนเดียวเลยครับเฮ็ดคนเดียวบ่ได้ อันนี้ผู้ใดบ่มีหุ้นส่วนกับผู้ใดครับผมจังใดก็ ไลฟ์คือเก่าแล้วครับผมจังใดก็ไลฟ์ให้พี่น้องเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง ได้เห็นในเบิ่งก็ช่วยบอกช่วย เอาไปให้เขาเจ้าด้วยนะครับเด้อช่วยแชร์ไปให้พี่น้องเพิ่นเห็นอยู่ทางไกลทางไกลประเทศลาวประเทศไทยก็ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ครับผมว่าเลขหนุ่มโชคแตกดีอีหลีครับเมื่อวานนี้เขาแบบ เขาสุดๆเลยสอง สาม สาม สอง สอง สาม สาม ห้าก็เข้านะครับเนาะวิ่งรูดเข้าทุก ให้ แค่สามตัวครับเลขวิ่งรูดบ่ให้หลายให้แค่สามตัวเท่านั้นเอง วิ่งรูดบ่ให้หลายบ่เคยให้หลายเท่าคนอื่นเลขก็บ่ให้หลายครับเลขก็ให้แค่แปดคู่หนึ่งวงให้เนาะแปดคู่นี่ตัวเจาะตัวจับคู่ ให้บ่ให้หลายคู่คือผู้อื่น สิบสองส่วนอื่นเป็นเก้า สามสิบ อันนี้ให้สิบสอง สิบสาม สิบสี่อย่างหลายก็ บ่เกินนั้นครับผม เขาคือเขาหลุดคือหลุดเนาะบ่ได้ให้หลายบ่ได้ อันนี้ให้พี่น้องได้ หมดเงินน้อยๆบ่ให้ อยากให้พี่น้องหมดเงินหลายอยากให้ซื้อได้เอาเงินซื้อนะครับเนาะย้านพี่น้องหมดเงินหลายก็ บอกคนเลขมาหลายตัวนะครับเนาะวิ่งดูนี่แหละเรียนเอาเลยครับผมเจ็ดกับแปดมื้อนี้เรียนเอาโลด ฟันเลย เข้ากลุ่มมันสิสิได้อิหยังเนี่ยประโยชน์คือหนุ่มโชคสิฟันให้ว่า น้อยเฉพาะกิจออกอันใดให้น้อยเฉพาะกิจออกก่อนแล้วสิฟันว่าวิ่งรูดสิฟันตัวใดนี่คือเด็กเด็กที่หนุ่มโชค อยากให้เข้ากลุ่มเพราะหยังเพราะหยังอยากให้มา เข้ากลุ่มเพื่อว่าจะได้ฟันตัววิ่งรูดว่าเราสิวิ่งตัวใดรูดตัวใดเนาะครับเนาะมันจั่งสิถูกมันจั่งสิได้เงินนะครับเนาะบ่แม่นบ่แม่นไอ้เล่นมั่วๆไปฟันมั่วๆไปบ่แม่นจั่งซั้นครับก็มีมีสูตรมีมีหลักการอยู่ครับเนาะมีสูตรมีหลักการมีสเต็ปการเรียนอยู่ โอเคครับจั่งใดมื้อนี้ก็ ขอฝากแชร์ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับเด้อฝากติดตามในมื้อนี้ไลฟ์เป็นมื้อที่สองนะครับเนาะ มื้อที่สองของ ของเดือนนี้แหละ เลขไทยก็แตกไปนะครับเนาะว่างั้นวันที่สิบหกก็แตกไปเลย เก้าเก้าฟาดไปศูนย์สามเข้าสามศูนย์ศูนย์สามเลขหนุ่มโชคนะครับเนาะผมลงให้อยู่แต่ว่าบ่ได้ลงทางบ่ได้ไลฟ์สดนะครับเนาะลงให้เฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับเด้อ เลขหวยไทยมันแตกศูนย์สาม สามศูนย์ เก้าเก้าครับผมเข้าไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะเลขหนุ่มโชค มาเลขลาวอีกก็แตกอีกครับแต่ว่าหมู่บ้านเลขลาวบ่เข้าเข้าแต่วิ่งรูดนะครับเนาะหมู่บ้านเขาวิ่งรูดเข้าเจ็ด เจ็ดอยู่ แปดห้าเจ็ดสามมันเข้าเลขเจ็ดเนอะยังไงก็เข้าคือเก่าแล้วครับเลขหนุ่มโชคโอเคครับสำหรับนี้ ขอจบลงเพียง แค่นี้นะครับเนาะพ้อกันมื้อแลงหลังจากหวยออกโอเคครับผมสวัสดีครับ